คุณผู้ชมคะผู้ประกอบการเพชรแบรนด์ไทยนะคะสามารถคว้ารางวัลในการออกแบบผลิตภัณฑ์ แล้วก็การแสดงจิวเวลรี่ที่ประเทศจีนได้และที่มากไปกว่านั้นนั่นก็คือพวกเขาสามารถเข้าไปทำตลาดในประเทศจีนได้ด้วยได้โควต้าเลยจากการชนะเลิศการประกวดในครั้งนี้ ในรายละเอียดของการแข่งขันการประกวดนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามพร้อมประเด็นอื่นที่น่าสนใจในสรุปข่าวรอบวันกันค่ะ
เพชรพันตราเพชรเสมือนจริงแบรนด์ไทยคว้ารางวัลชนะเลิศแฟชั่นเอเชียอวอร์ด สองพันสิบหก สาขาออกแบบอัญมณีที่ประเทศจีนหลังเอาชนะคู่แข่งจากกว่า สามสิบ ประเทศ นางสาวอิสรีลิมเรืองรองผู้บริหารเพชรพันตราระบุว่า หลังได้รางวัลมียอดจองสั่งซื้อจากจีนเพิ่มขึ้นเพราะคนจีนนิยมในฝีมือการออกแบบอัญมณีที่สวยงามของไทยและการได้โอกาสขยายตลาดในประเทศจีนอาจทำให้ยอดขายในปีนี้เติบโตได้ถึง หนึ่งพัน ล้านบาทและสามารถแชร์ตลาดเครื่องประดับเพชรในไทยได้ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์